อู้เย้เห็นไหมเพื่อนเขาก็เดิน
พี่อย่าวิ่งเดี๋ยวก็ล้ม งามอยู่
ของยายสวยไหมลูก Let's go walk. สวยมากเลย ไหนล่ะ
เดี๋ยวตามเพื่อนนะพี่ ดิกรีดแล้ว
ไปเลยลูกเดินเลย
รันรันรัน ไปเลย
เอาชนเขานี่มาอยู่ในลายตัวเองเร็วมาอยู่ลายตัวเอง
พี่มาฝั่งนี้ กำลังอะลอย ไปแล้วนะ นี่ ไปเห็นนี่ยังอยู่เลย คือพอหรือไข่ไงสิ รัฐบาลของไทยกับมิตรพันธ์ ไปขี่รถของเล่นที่ล่ะ
<laughs> โอ้ย ไปเลยลูก ลุย ว้าว
เดินดีๆมันจะรู้ ไปไหนทั้งนั้น ตรงนี้ พ่อมันเล่นตัวเอง อ่ะถ่ายรูปแล้วให้มาให้มา ให้มามาถ่ายรูปให้
ไปแล้วไง
อ่ะเดินผ่านนะครับอ้อมด้านหลังมาเลยนะครับ ด้านในยังว่างอยู่นะครับเชิญเลยนะครับ
เอาไปใส่ละ โอเค อืม โอ้เอ็นจัมปุยเอาตุ๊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 เอาหมุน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  happy ไหมลูก เย็นสบายใช่ไหม Let's go.
<laughs> ยังนับเป็นไหม อาลียังนับเป็นไหมบ่ Big tree. อาลีเดินเดินไปได้ลูก Let's go. Here.
สี่เบิ้งเนี่ย
You like it?
สี่เบิ้งในย่ำกับ สาสาก็ง่วงสั่ง
ไป ออกออกข้างออกหน้า
กล้องเนี้ย
โอ้
ยังรอเลยมองเลย กล้องเขาดูดีมากเลย
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
ได้แล้ว
น้อยอยากถ่ายไหมคะ เออน้องถ่าย
ไปไป
ไปเลยไปถ่ายรูปลูกไปเข้าไป
อย่า
เอาเอาเดี๋ยวดู
ไม่กลัวเหรอ
ไม่มีทางกลัว Take picture ลูก ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไหนแล้ว
น้อง
ทำไมล่ะลูกโอ้ย
เฮทาก็จังสีอยากถ่ายนี่ว่าไง
สวยกว่าหนึ่งสองสาม
โอ้เลิศ
อ่ะโอเค เดินออกก่อนนะไปไปไป
ป้า
อืมอืม
เลยเนาะ
เขาไปข้างหน้ากันตั้งนานแล้ว
เขาไปบ่อน้ำแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปดูใน
เอ้ยขอโทษค่ะ
ต้องกล้องต้องกล้องหลังพี่มุ้ย
เออกล้องหน้าไม่ชัด
อุ้มไหมอุ้มไหม
อืม เดินเร็วๆได้ไหมอ่ะลูก อาลี speed ได้ไหม
ตัวหน่อยหน่อยมันยัง
<laughs> มา อืม ไปเดินออกก่อนมาไหม
แม่ป๊าป๊า นี่ถ่ายรูป นี่นี่ถ่ายรูปนี่ เห็นไหมเขามีที่ให้ถ่ายรูปเลย
<laughs> โอ้โอ้โอ้ก็เดินไปเลยสิครับ ก็วิ่งไปเลย
มาแล้วนี่ตัวเล็ก
<laughs> No.
อะไร
ไม่มีน้ำซะหน่อย โอ้ยต้นไม้สวย
อะไรนะ
ไม่ทันไปวัด ไปลูกไปเร็วลูก
ไปรีเดินเดินเร็ว
พี่จะตกเท่ตายแล้ว
Let's go.
พี่ดมยาบ่
<laughs> สู้ๆ You can do it.
โอ้โห ร่างบดับเลย
One, two, three.
มันนับเลย อลีนับขันเลย แม่
Let's go. Yeah, yeah. อาลีอาลี
งามดี
ไป <laughs> เย็นดี
เดี๋ยวเด้อ
<laughs>
พี่ไม่ไหวแล้ว เรียกไปหน่อยไม่ไหวแล้ว
ผู้อยู่เบื้องหลัง บีบี
ดี
<laughs>
อะไรยิ้มยิ้ม
โอ้ ถึงแล้ว Good boy. Oh, look at that beautiful. Oh, it's okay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 . ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรอะลูกครับทำไงทุกครับ ทุกครับปู่ทำไง โอ้โห
อุ้ยอันนี้ต้องกันเลย
หอดแล้วไปใส่ สุดแล้ว เออ อันนี้ ทางนี้ครับ ไป let's go walk. เฮ้ย
นั่นสิตก นี่เช่กับโม มวนค่ะ
จิกกี้อยู่ไหน
จะไปนั่งกัดหัวเด้อ
<laughs> มาดิ มาลายนี้
ไปเราไปถ่ายรูปไป
มาแล้ว <laughs> พามาม่าพาไปนุ่ม ไป ไปดูดิเขาทำอะไรลูก เนี่ยมาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้แต่ซู
โอ้